สวัสดีครับ อาจารย์อั๋นจัดให้นะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องการตลาดในปีนี้ที่ผ่านๆมาโควิดมันทำให้พวกเราเนี่ยอยู่กันลำบาก ไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับ หรือผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ย การค้าขายมันอยู่กันยากมากเลย จะดีกว่าไหมในปีหน้าถ้าร้านของท่านที่ทำการค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงฟิล์ม หรือว่าประดับยนต์ทั้งหลายเนี่ย มีโค้ชคอยชี้แนะ หรือแนะนำแนวทางในการตลาดให้ท่าน เป็นที่ปรึกษาในด้านการตลาด ด้านสต็อก นะครับ รวมถึงด้านการทำ marketing หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือหน้าร้าน หรือการออกบูธ โดยมีโค้ชเนี่ยเป็นคนคอยแนะนำให้ ชี้ทางให้ท่านเนี่ยเดินได้อย่างถูกต้องถึงจุดเป้าหมายได้เร็วกว่ากำหนด เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ตรงนี้ครับผมมองว่าปีหน้าเนี่ยการแข่งขันจะสูงมาก ท่านจะรออะไรล่ะครับ ปีหน้าถ้าท่านมีโค้ช ผมรับรองว่า ร้านท่านจะก้าวกระโดดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแน่ครับ ติดตามว่า coaching ปีหน้าอาจารย์จะเป็น coaching ให้กับร้านค้าร้านใดบ้าง หรือใครสนใจจะให้อาจารย์ไปเป็น coaching ให้ ติดต่อได้ครับ 096 974 4497 ครับ 096 974 4497 ครับ ไม่ใช่เรื่องการตลาดอย่างเดียว เรื่องเครื่องเสียงรถยนต์ ผมก็สอนท่านมาได้หมดนะครับ แล้วเราพบกันครับ